สวัสดีครับ ผมนัทกิตดาครับ
กอบรัตนาค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
วันนี้เราอยู่ที่ยงเจริญ
เออ แล้วเรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาสีน้ำนะคะ ราคาถูกแล้วก็มีคุณภาพนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปพบกับผู้เชี่ยวชาญนะคะพี่กึ่มเกรียงไกรนะคะ วันนี้เขาจะมาแนะนำแล้วก็บอกคุณสมบัตินะคะอย่างนั้นเราไปกันเลย
แล้วพี่เขาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนกันเนาะ
อ้าวนี่ไงพี่กึมไปเลยเรา พี่กึมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผม
พี่กึมผมอยากได้สีน้ำที่คุณภาพดีแล้วราคาถูกครับพี่ ช่วยแนะนำผมหน่อย
อ๋อต้องตัวนี้เลยนะ
ไหนครับพี่
สีน้ำ Cotman ตัวนี้เลย นี่ฮะ เป็นสีในมาตรฐานคุณภาพดี สีเข้มข้น เหมาะสำหรับมือใหม่ของนัดเลยนะ
แล้วมันมีกี่ขนาดอะพี่
อ่าที่ยงเจริญเรามีขายอยู่สองขนาดนั้นนะ มันมี แปด มิลลิลิตร กับ ยี่สิบเอ็ด มิลลิลิตร แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยบรรจุอยู่ในหลอดอลูมิเนียมอย่างดีเลย มีให้เลือกถึง สี่สิบ สีเลยนะ
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ นัดเลือกดูได้เลย
ครับพี่
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่กึ่มเกรียงไกรที่ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสีน้ำ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ยงเจริญนะคะ
Wow.
แล้วก็ฝากติดตามเพจยงเจริญด้วยค่ะ
และก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันต่อคลิปหน้าครับ บาย
สนใจสินค้ากดสั่งซื้อหน้าเพจ หรือโทร ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด แปด แปด